นะครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง วงจรขับพัดลมนะครับ อยู่ส่วนตรงนี้ ซึ่งตรงนี้มันจะมีทรานซิสเตอร์อยู่ 2 ตัวนี่นะครับ นี่ Q800 Q80 นี้ 2 ตัวนี้ นะครับ เป็นตัวควบคุม สัญญาณ PWM ที่ส่งจาก CPU มาทางนี้นะครับ แล้วมันก็จะส่งไปที่ มอเตอร์ นะครับ connector นะครับ นี่แฟน มอเตอร์อยู่ตรงนี้ นะครับใช่ไหม แท็งมอเตอร์ขาจะแหว่งอยู่จะมีขาแหว่งนะครับพัดลมนี่ชุดไดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูวงจรจริงนะครับ ตัวนี้มีวงจรเลยนะครับ มีวงจรจริง มาดูว่า ไอ้ส่วนการตรวจเช็คนะครับ พัดลมลงคอยร้อนนะครับ ตรวจเช็คยังไง เรามาดูวงจรแล้วกันโอเค อันนี้เรามาดูวงจรจริงนะ พอมีวงจรแล้วมันก็ง่ายนะครับ การทำงานของมอเตอร์ชุดนี้นะครับ ก็มีไฟนะครับ ไฟ DC นะครับมาเข้าตรงนี้เลยครับนี่ DC ไอ้300 โวลต์เนี่ยนะมาวิ่งตรงนี้ ไฟเลี้ยงนะครับเหมือนไฟเข้า IPM แล้วก็มีไฟ 15 โวลต์นะครับนี่ไฟ 15 โวลต์อยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็จะมีสัญญาณ PWM นะครับ ได้ครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับรอบนะครับนี่ครับนะครับแฟน PWM นี่ ตรงนี้จะส่งมาจาก CPU นะครับ CPU นะครับ จะส่งเป็นไอ้ power PWM อย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นรอบๆของมันมานะครับ ทิกมาเป็นจังหวะทางความถี่ว่าจะเอารอบสูงรอบต่ำเอาเร็วแรงเบายังไงควบคุมจากทางนี้ นะครับ คราวนี้ให้เรามาดู ทรานซิสเตอร์ 2 ตัวนี้นะครับ ดูชิด 2 ตัวนี้ให้ดี นะครับ ดูทิศทางหัวลูกศรดูนะครับ ไอ้นี่หัวออก ไอ้นี่หัวเข้าจำได้ไหมครับ ตอนที่อาจารย์สอนในห้องพื้นฐานทรานซิสเตอร์หัวออกเราเรียกแบบไหน เราเรียกว่าแบบไหนครับจำได้ไหม ครับจำได้ไหม อันนี้เรียกว่า NPN ถูกไหม NPN ไอ้นี่หัวเข้าเป็นอะไร P N P คราวนี้มาดู การทำงานมันทำงานยังไงนะครับมาดูกันนะครับ มาดูกันการทำงานมันทำงานยังไง เริ่มต้นเมื่อ CPU ส่งสัญญาณ PWM มา ตรงนี้เป็นบวกมานะครับ เป็นบวกมา ส่งสัญญาณบวกมา สีเหลืองมาปึ๊บนะครับ มาตรงนี้ปั๊บ นะครับ มีสัญญาณบวกดูนะครับ บวกถูกไหมบวก ตรงนี้อะไร P ถูกป่ะบวกก็คือ positive นะฮะ พอมาตรงนี้พอบวกปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เจ้าขา C ตรงนี้นะครับขา E นะครับ ว่ามีสัญญาณบวกมาทิก CE จะนำไฟฟ้าได้ ก็จะทำให้ ไฟตรงนี้ตกลงเป็น0โวลต์นะครับคือตรงนี้จะกลายเป็นกาวเนี่ยขา base ของเนี้ยขา base ของ Q800 เนี่ย มันจะตกลงเป็นกาวถูกไหมครับพอตกเป็นกาวดูนะกาวคือลบถูกไหมครับลบไอ้นี่ N ก็คือลบถูกไหม พอตัวนี้ตกเป็นกาวปุ๊บนะครับ กระแสไฟฟ้าจากตรงนี้ก็จะวิ่งผ่านนะครับ ตามจังหวะ PWM ไปส่งเข้ามอเตอร์ได้นะครับเนี่ยที่เป็นสัญญาณที่ เนี่ยครับนี่นะครับเห็นไหมครับ นี่วิ่งนี้ นี่คือการควบคุมความเร็วของมอเตอร์คราวนี้ วิธีการตรวจเช็คง่ายๆนะครับถ้าคุณอยากรู้ว่า ทรานซิสเตอร์ Q801 ดีเสียนะครับ อาจารย์มีวิธีง่ายๆก็จ่ายไฟเข้าวงจรนะครับแล้วก็เอาแหนบเนี่ย ช็อตขา3กับขา1นะครับ นี่ช็อตมันอย่างนี้เลย ปั๊บเนี่ย2จุด ครับพอช็อตกันสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร นะครับ แรงดันตรงนี้มันจะถูกดึงตกมาเป็น0โวลต์ นะครับถ้าตรงนี้ลงเป็น0โวลต์แล้ว ไฟ15โวลต์มันจะวิ่งผ่านมาทางนี้ได้ นะครับ ลองจับเนี่ยลองวัดไฟที่ R ตรงนี้นะครับกับเทียบกับ ground นะครับตรงจุดนี้นะครับตรงนี้เทียบ ground นะครับ ถ้าคุณช็อตตรงนี้ปั๊บมี15โวลต์มานะครับไอตัวนี้ดีแต่ถ้าคุณช็อตตรงนี้แล้ว15โวลต์ไม่ออกไอ้นี่เสีย นี่วิธีเช็คง่ายๆ ถ้าคุณวัดแบบจ่ายไฟนะครับแต่อาจารย์ก็ง่ายๆครับวิธีการเช็คเราก็ใช้ Component Tester เข้าไปจับเหมือนปกติครับ Component Tester จับง่ายกว่าครับ อันนี้กับ B ใช่ไหม จับ B กับ C B กับ E แล้วก็ C กับ E ดูรูปนะครับว่า 3T นะครับดูมันจะรูปไหนตอนนี้ไม่มี R มันก็จะได้เป็นลักษณะเป็นรูปเอียงๆนิดหนึ่งนะครับ เป็นเอียงหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปวัดดูนะครับก็จะเห็น ส่วนฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับใช้ Component Tester จับ B กับ C B กับ E แล้วก็ C E 3 ที แต่ถ้าคุณใช้มิเตอร์คุณต้องทำ forward reverse 6 ทีนะครับหรือใช้การ trig ก็แล้วแต่จะทำนะครับใช้ Component Tester จับง่ายกว่าเยอะ นะครับหรือจับกาวไว้นะครับแล้วก็แตะ B C E 3 รอบก็เจอแล้วแล้วแต่จะวัดนะครับวัดทำได้2วิธี นะครับโอเค อันนี้ในส่วนของการ trig นะครับ ตอนนี้เรามาดู ในส่วนตรงนี้ต่อ อันนี้เรามาดู ในจุดนี้ต่อนะครับตอนนี้ เราเข้าใจได้ครับเพราะสัญญาณ PWM มาตรงนี้ปุ๊บนะครับ มันผ่านตรงนี้ลงกาว ตัวนี้ทำตามจังหวะนะครับตามสัญญาณที่เข้ามาตรงนี้ก็มีสัญญาณ trig เข้ามานะครับแต่มันจะทำงานในช่วงเป็นซีกลบเพราะฉะนั้นตัวนี้จะคล้ายๆกับตัวได นะครับ จะคล้ายกับ drive นี่ไง buffer ถูกไหมครับนี่ ใช่ไหมครับ ตรงนี้เข้าบวกใช่ไหม เข้าบวกออกไหม เข้าบวกใช่ป่ะ นะครับ เข้ามา 1 ตรงนี้จะออกเป็น0แล้วก็เข้าบวกออกเป็นลบ นี่ นะครับ วงจรชุดนี้ก็คือเจ้านี่นี่เองนะครับ IC buffer เพราะงั้นจริงๆใช้ IC buffer ก็ได้ <laughs> นะครับ แต่นี้ก็ใช้เซนเซอร์2ตัวนะครับ มันคือวงจรภายในของ IC buffer นี่เอง ยังไง นี่ครับ การควบคุมมอเตอร์ นี่วิ่งมาชุดนี้ ส่วนขา 7 นะครับ ขา 7 ไปต่อเนี้ย F in นะครับ ตัวนี้มันคือ feedback นะครับ ตัวนี้ง่ายๆคือขา FB นี่เองครับ feedback นะครับ วิ่งกลับ แล้วอันนี้ก็มีไฟเลี้ยงนะครับ power นะครับ 15 โวลต์นี่นะครับ 15 โวลต์มานี่ อันนี้กราฟนี่วิ่งไหนนะครับ แล้ว 15 โวลต์นี่ไฟเลี้ยงมาเข้าที่ขา 5 นี่ออกนี่ นะครับ สรุปก็คือถ้ามอเตอร์ไม่วิ่งสิ่งที่เราต้องเช็คอะไรบ้างนะครับ เช็ค IQ 800 นะครับ Q801 แล้วก็ไดโอด2ตัวนี้ นี่คือจุดที่เราต้องเช็ค ตัวนี้ไว้ทำอะไร ตัวนี้ไว้ pull up ครับ สัญญาณ feedback นะครับ เนี่ยนะครับ ไฟ นะครับ จุดนี้ 5 โวลต์ ดีนะฮะ ดูไดโอด2ตัวนี้นะครับ จุดที่ส่วนใหญ่ที่เจอน่าจะปัญหาอยู่ตัวนี้มากกว่า เพราะ Q801 เนี่ยเป็นจุดที่รับกระแสสูงที่สุดนะครับ อันนี้เป็นไฟ bias เฉยๆ เนี่ยมี R เห็นไหมไฟมันจะมาตรงนี้ 15 โวลต์ผ่าน R นี่เราวิ่งมานี้ แล้วดึงลงกาว นะครับ ซึ่งกระแสตรงนี้ไม่สูงเท่าไหร่ ตัวที่กระแสสูงๆคือตัวนี้นะครับ แล้วโอกาสพังเนี่ย Q801 จะพังมากกว่า Q800 นะครับ นี่คือการเช็คง่ายๆ นะครับ พอมองวงจรออกแล้วนะมาดูสรุปการทำงานของมัน เริ่มต้น พัดลมจะทำงานได้ 1 ก็ต้องมีไฟนะครับ ไฟ DC นะครับ ที่มาจากไอตัว วงจร power factor มารอตรงนี้ก่อนปุ๊บนะครับ 2 อันนี้ขา4เป็นกาวนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยง 15 โวลต์วิ่งมาทางนี้ มารอก่อนนะครับ แล้วก็มีชุดคำสั่งนะครับ ชุดคำสั่ง PWM จาก CPU ส่งมานะครับ ก็มาปุ๊บ พอมาถึงปุ๊บ ไอ้นี่ดึงไฟลงกาว อันนี้ลงไฟลงกาว ไอ้กระแสที่ไหลวิ่งเข้าผ่านได้ เข้าไปสั่งงานถ่าย power motor นะมอเตอร์ก็หมุนได้ เพราะนั้นสรุปถ้ามอเตอร์ไม่หมุน นะครับ ก็ต้องมาเช็คว่าลายตรงนี้มันต่อ CPU หรือเปล่านะครับ ถ้ามันต่อ นะครับ ก็โอเคนะครับ วัดไฟมา ถ้าคุณจะ test แบบว่าคุณจ่ายไฟมามีสัญญาณ trig มาไหม ถ้ามีสัญญาณ trig มานะครับแสดง CPU ดีแล้ว ก็มาเช็คไอ้ทรานซิสเตอร์2ตัวนี้ เอา component check ง่ายๆนะครับ แล้วก็เช็คไดโอดคู่นี้ นะครับ โอกาสที่มันเสียเนี่ยนะครับ จะเป็นที่ Q801 มากที่สุด เพราะว่าเป็นจุดที่รับกระแสสูงสุดให้พวกเราจำไว้ว่าจุดที่กระแสสูงสุดก็คือจุดที่จะพังง่ายที่สุดเนี่ยตัวหลักๆเนี่ยฮะ นะครับ เนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เจ๊งมากที่สุดใน อุปกรณ์ชุดนี้นะครับแต่เราก็อย่าลืมนะครับ ดูQ800 ด้วยเผื่อบางทีมันเจออะไรหนักๆมาโหลดหนักๆก็อาจจะไปทั้ง2ตัว นะครับ คู่เนี่ยเป็นคู่ที่ต้องดูนะครับ แล้วก็ IC ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ C800 อีกตัวนะครับ ตัวนี้ ที่มีโอกาสเสียนะครับ จุดอื่นก็คงไม่มีอะไรนะครับ ก็ให้ดูประมาณนี้นี่คือวงจรพัดลม ของ เจ้า fujitsu นะครับ ดู connector อันนี้นี่กลุ่มนี้นะครับ อยู่กระจุกนี้นี่เห็นไหม C ตัวใหญ่อยู่นี่นะครับเนี่ยตัวที่อาจารย์บอก C800 เห็นไหม C800 อยู่นี่ นะครับ อันนี้ Q800 อยู่นี่ อันนี้ Q801 นะครับ ที่ต้องเช็คเนี่ยดูเนี่ยกระจุกเนี่ยนะครับ เนี่ยอยู่ตรงนี้แหละ ไอ้3ตัวนี้แหละครับ ที่เราจะต้องตรวจสอบหลักๆเลยครับ นะ1 2 3แค่นี้จบ นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้วงจรกับพัดลมก็จบด้วย เช่นนี้